สวัสดีชาวโซเชียลแคม
จะมาเล่นลูกวางกันนะครับ โอ้ อะไรวะ มึงคือเทพแท้ ผมไม่เทพลูกซอง ผมไม่เทพควงครับ ผมเทพสไนกับกลนะครับ เอ้า โดนสอยหัวครับ เข้ามาเป่าตีน
คือว่าโทษตีน มันคือบ่มีเล็บ นี่
ครับ บางครั้งผมก็เทพ ลากันไปด้วยคลิปนี้ครับ ไปคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ